เราก็เป็นคนหนึ่งที่โตกับการ์ตูนเรื่องนี้มาอยู่แล้วครับ
ไงคะเป็นแฟนๆเห็นแบบตัวการ์ตูนแบบมาเป็นๆอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักแล้วมันมากันเยอะมากมันมากันแบบว่าจำนวนเยอะมากไม่ได้ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าประทับใจแล้วเห็นน้องๆ enjoy กันก็รู้สึกแบบว่าดีใจว่าสมัยก่อนเราอยู่เป็นเด็กเป็นเด็กต่างจังหวัดครับเราก็จะไม่มีโอกาสได้มาแบบเจอเป็นๆอะไรอย่างงี้
อ่าให้เชิญชวนน้องๆที่แบบ
อานนท์
ครับ
วันเด็กปีนี้
ก็แบบว่าอยากให้มากันครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่จัดกันสามวันเลยยาวไปถึงวันอาทิตย์นี้ครับเป็นอะไรที่สุดสุดยอดมากเพราะว่ามันมีเรื่องของยกลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นมาที่นี่เลยซึ่งก็เราก็จะเป็นแบบว่าที่แรกๆที่จัดออกมาได้ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับแล้วก็มีโชว์พิเศษที่เขาจะจัดเฉพาะแค่แค่แค่ใน Japan อย่างเงี้ยอย่างเช่นเออชุดเต้น Storm อะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ครั้งแรกมากที่เอานอก Japan มาโชว์ที่นี่อะไรเงี้ยครับ
อานนท์หล่อขึ้นไหมคะเนี่ย
หล่อขึ้นไหมเหรอครับเหมือนเดิมนะครับผมปกติครับ
กระแสชมเราเยอะเลยค่ะ
กระแสชมเยอะไหมเหรอครับ เออก็ต้องต้องก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณเพราะว่าเออตอนหลังก็น่าสุดก็ที่มีเดินแบบอะไรเงี้ยครับใช่
ส่วนตัวเราไปทำอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าคะแบบ
ส่วนตัวไปทำอะไรมาไหมไม่ได้ทำครับ มาจับได้เลยครับผม เพราะว่าโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าถ้าทำแล้วได้แค่นี้ก็อย่าทำเลยครับผม ใช่
เราไปฟิตหุ่นอะไรอย่างนี้ไหมเอ่ย
ฟิตหุ่นไหมมีมีเล่นบ้างครับ แต่หนึ่งก็คือเราเราอาจจะมีเรื่องของการทำงานก็เลยอาจจะไม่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 ค่อยได้เล่นบ่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืมน้ำหนักเพิ่มกี่โลคะ
น้ำหนักเพิ่มไหมเหรอครับจริงตอนนี้ก็หนักเจ็ดสิบกว่าแล้วครับ
จากเดิมแต่จากซีซั่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น แต่สูงขึ้นสูงขึ้นด้วยครับ
ยังยังสูงขึ้นอีกเหรอ
สูงขึ้นอีกครับ สูงขึ้นอีกตอน
ตอนตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ประมาณร้อยแปดสิบปลายๆแล้วครับประมาณกลางๆปลายๆเออก็ขอให้มันหยุดครับ
มันจะมันจะหยุดไหมมันจะหยุดไหมความสูง
ขอให้มันหยุดก่อนที่จะต้องแก้ประตูบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออย่างนี้มีคนทาบทามมาติดต่อถ่ายแบบอะไร
เออเดี๋ยวปีหน้าครับ ปีหน้าจะประมาณช่วงปลายเมษาครับ ก็จะมีไปเดินแบบที่จีนครับ ประมาณนะครับ ประมาณแต่ว่าก็เออเจอกันแน่นอนครับที่ปักกิ่งครับใช่
อืมอันนี้คนติดต่อเป็นยังไงบ้างคะ
อืมมีมีมีการ confirm นะครับ แต่ก็ยังยังไม่ได้เคาะว่าเป็นเวลาช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราไปเตะตาอะไรเขาตรงจีน
เตะตาอะไรเขาเหรอฮะ นั่นสิฮะ เอ่อโดยโดยส่วนตัวก็คือเราหนึ่งคือผมมาดูแฟชั่นเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับ ด้วยที่ความที่ว่าเราแต่งตัวไม่เป็นเลย เราก็เลยรู้สึกว่ามาดูบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมาดูแล้วเขาก็ชวนบอกว่าเอองั้นปีหน้ามาเดินไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีหน้านี่หมายความสองพันสิบหกหรือสิบห้า
ก็หมายถึงปีที่แล้ว ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วแล้วเราก็เออคิดก็ก็คิดว่าเขาพูดเล่นปกติ ใช่ก็เลยได้เดินครับประมาณว่าปีแรกก็ได้เดิน แล้วก็ปีนี้ก็ได้รับโอกาสไปเดินที่ปักกิ่ง
ต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไงบ้างเหรอครับ ไม่ให้มันแย่กว่านี้ครับผม ครับผม
เรื่องรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ดูแลตัวเองมากขึ้นไหมจริงๆเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าหนึ่งคือก่อนหน้าที่ที่แต่คนเห็นผมแรกๆอะไรครับ ก็คือหนึ่งนอกจากเราร้องเพลงด้วยเราเป็นนักกีฬาด้วยครับสมัยก่อน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งเราก็เออไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสพอเราก็มาประกวดร้องเพลง แต่ว่าพอโตขึ้นครับด้วยด้วยการทำงานอะไรเงี้ยครับคนนู้นคนนี้ก็แบบแนะนำเรื่องของวิธีการดูแลตัวเองรวมไปถึงแม่ก็ประกบมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ไปเดินแบบที่จีน
จองเทรนเนอร์ไหมมีครับมีครับก็มีแบบเล่นบ้างเพราะว่าจริงๆผมจะผอมกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับผมเผาผลาญค่อนข้างเยอะมาก
ไปเดินแบบที่จีนนี่เรียกว่าโกอินเตอร์เลยไหมคะ
เออโกอินเตอร์ไหมยังไม่กล้าเรียกขนาดนั้นครับผมก็ผมก็ยังไม่กล้าเรียกขนาดนั้นเพราะจริงๆก็คือตอนนี้เหมือนกับเราก็พยายามทำหลายๆอย่างพอได้รับโอกาสหลายๆอย่างเนี่ยครับก็แบบพยายามทำทั้งหนังอะไรครับละครการแสดงรวมไปถึงเดินแบบล่าสุด
ที่จีนนี่คือเคส by case หรือว่าเป็นเซ็นสัญญาเลยอะ
เป็นเคส by เคสครับเป็นครั้งแรกเลยครับก็ติดต่อต่อยอด ค่าตัวไปเท่าไหร่โอ้ยอย่าอย่าไม่ไม่คุยดีกว่าครับผมได้
บอกเป็นหลักเป็นอะไรนี้ก็ได้
เออไม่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 ขอตอบนะครับ ไม่ถึงครับผมโอ้ผมยังไม่ได้แบบเป็นนายแบบอะไรขนาดนั้นครับจริงๆเราก็แบบเหมือนเหมือนเราได้รับโอกาสมากกว่าครับใช่
เหมือนเราจะเบนเข็มไปทางนายแบบเดินแบบมากขึ้น
อืมเบนไหมเหรอครับจริงๆก็เอ่อร้องเพลงด้วยเราเราทำทุกอย่างครับเพราะผมว่าผมรู้สึกว่าผมเองก็ยังใหม่มากสำหรับวงการอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับว่าถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรเราเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำไว้ก่อน
มีงานแสดงติดต่อเข้ามา
อย่างนี้คือนอกจากงานเดินแบบมีแบบงานเพลงเรื่องละครหรือติดต่อมา
เอ่อปีปีนี้ครับกุมภาจะมีภาพยนตร์ครับที่ถ่ายไปเมื่อปีห้าเจ็ดครับใช่ก็กำลังจะปล่อยครับชื่อว่าเออลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับสิบเอ็ดกุมภาครับรวมไปถึงเออปีที่แล้วก็จะมีซีรีส์ที่เพิ่งจบไปครับก็ไปเล่นนิดหน่อยครับใช่
เอามา
งานเพลงในปีนี้จะมีเพลงโปรเจกต์พิเศษครับที่เอ่อทำกับทางค่ายครับทางค่ายก็เหมือนกับว่าอยากให้เราร่วมทำรวมไปถึงมีศิลปินเบื้องหลังหลายๆคนมาร่วมครับมีพี่เล็กทีโบนหรือว่าพี่โอซีเปียหรือว่ารวมไปถึงพี่ๆหลายคนพี่ปออนนบอะไรเงี้ยครับหรือว่าน้องๆอีกศิลปินหลายๆคนแล้วก็ในโปรเจกต์ข้างหน้าก็ตอนนี้กำลังทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อย
เมษายนนี้จะได้เห็นถ่ายเซ็กซี่ไหมคะ
ๆเมษานี่เจนได้ถ่ายเซ็กซี่ไหมโอ้ยอย่าเลยครับผมอย่าดีกว่าฮะเอาเป็นว่าเออรอดูไปก่อนเลยครับก็ทำเรื่อยๆถ้ามีโอกาส
มี มีมีคนติดต่อมาไหม
มีคนติดต่อไหมยังไม่ถึงขนาดนั้นครับยังไม่ถึงขนาดนั้นเราคงไม่ได้แบบว่าหุ่น firm อะไรขนาดนั้น
แต่อาจจะเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
แฟชั่นไหมเหรอครับอันนี้ต้องรอดูครับแต่ยังยังไม่
อ่ะ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
นนท์จ๋าเดี๋ยวขอก่อนนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ